สวัสดีครับ บ้านน็อคดาวน์ Channel ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ที่ 4 ผมจำไม่ได้นะครับเพื่อนๆ คือโชว์หน้าโชว์ตานะครับ ปกติบ้านน็อคดาวน์ Channel เนี่ยผมไม่โชว์หน้านะมีแต่เสียงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะขอโชว์หน้าแล้วก่อนเพราะว่าบ้านน็อคดาวน์ Channel รู้สึกว่ายอดวิวมันจะตกลงมานะครับ แล้วเพื่อนๆก็คงไม่รู้ว่าเจ้าของช่องจริงๆ คือใครนะครับ ก็เปิดหน้าซะเลยคลิปที่ 3 ถึงคลิปที่ 4 แล้วจะจำไม่ผิดเนาะนะครับ วันนี้กิติมากับทีมงานของไพรัชทรงไทยนะครับ มาถ่ายทำฝากเพื่อนๆนะฮะให้ดูผลงานของทางทีมงานไพรัชทรงไทยที่ วันนี้เป็นพิเศษนิดหนึ่งคือเอาบ้านทรงไทยมาจัดแสดงนะครับนะในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวชมเที่ยวงานได้นะ วันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2569 ประมาณเดือนหน้า วันนี้วันที่ 22 มกรานะ อีกประมาณสักผมว่า 10 กว่าวันนะ ประมาณ 10 กว่าวัน ประมาณสัก 10 วันหรือ 20 วันประมาณนี้ใกล้จะถึงงานแล้ว แต่ทางทีมงานต้องมาก่อนนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยต้องมาประกอบใช้เวลาในการประกอบนะครับนะอย่าลืมนะมาเที่ยวงานแล้วก็มาเยี่ยมชมบ้านทรงไทยเรือนหมู่ที่ทางทีมงานมาจัดแสดงโชว์ไว้ในงาน ส่วน สนใจบ้านทรงไทยจำไม่ขึ้นใจเลยไพรัชทรงไทยป่าโมกอ่างทอง คลิปวิดีโอ มีทั่วแพร่หลายอยู่ในโลก ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ นะมีบ้านเขียวบ้านแดงนะฮะและต่อๆด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวไปเยี่ยมชมบ้านทรงไทย เรือนหมู่ หลังนี้พร้อมกับกิติครับ แล้วพูดรายละเอียดไปด้วยเนาะไปดูบ้านครับ อีกหลังครับท่านผู้ชมที่ทางทีมงานเอาบ้านมาจัดแสดงโชว์ไว้นะครับ ในจังหวัดลพบุรีนะครับตรงนี้ก็คือ พิพิธภัณฑ์นะครับ โบราณสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับนะฮะอยู่ในใกล้กับ รอบตัวเมืองนะตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับตัวเมืองลพบุรีนะครับนี่ฮะ อาจจะมีเสียงดัง อาจจะมีน้องๆช่างกำลังทำงานอยู่เกะกะนิดหน่อยนี้ ไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้าทำเสร็จแล้วกิติจะไปถ่ายก็ไม่ได้ ตอนนี้น้องๆบนเรือนไทยบนทรงบนตัวบ้านก็กำลังลงสีอยู่ ผมก็รีบ ถ่ายให้ดูก็แล้วกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ หน้ากว้าง 18.5 ลึก 14 เมตรนะครับ บริวารอยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็คือ ซุ้มนะฮะทรงไทยเป็นทางเข้านะมาดูซุ้มทรงไทย ส่วนฝั่งซ้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นศาลานะฮะศาลาทรงไทยมีทั้งหมด3หลังนะฮะเป็นรูปตัวแอลวางอยู่ด้านข้าง1หลัง ด้านหลังอีก2หลังนะครับ ฝั่งนู้นมุงด้วยกระเบื้อง หลอนเล็ก ส่วน ตรงกลางของตัวเรือนบ้านก็คือ ทรงไทยเรือนหมู่ ไม้สักทองทั้งหลังนะครับเป็นทรงไทยหางแมวมุงด้วยกระเบื้องสุโขทัยนะครับมาจัดแสดงในงานนะครับ งาน แผ่นดิน สมเด็จพระนารายณ์นะฮะของปี 2569 เดือนกุมภาเดือนหน้าถึงแล้วครับมาเยี่ยมชมก็เข้ามาดูบ้านด้วยนะครับนะมาดูความเป็นเอกลักษณ์ไทยนะครับความเป็นไทยนะครับคนที่สร้างบ้านทรงไทยโครงการร้านที่ทำบ้านทรงไทยแบบ ฝีมือหาตัวจับยากนะครับก็ไพรัชทรงไทยป่าโมกอ่างทองสามารถดูค้นหาผลงานได้เกือบทุกจังหวัดและท่านผู้ชมนะครับกิติก็จะลงรายละเอียดไว้นะครับเวลาไปส่งที่ไหนก็พี่ไพรัชก็จะมีการอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นว่าผลงานเนี่ยแพร่หลายไปทั่วประเทศนะครับฝีมือนี่ไม่ว่าจะเป็นหลังเล็กหลังใหญ่หลังน้อยหลังรูปตัว L รูปตัว U บ้านทรงไทยหลัง บ้านกลุ่มทรงไทยเรือนหมู่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจซื้อนะครับ บ้านน็อคดาวน์ Channel กิติก็ มาถ่ายทำให้เป็นทางเลือกนะครับอันนี้ก็ขอโปรโมทงานนิดหนึ่งนะครับอย่าลืมมาเที่ยวงานนะครับ วันงานนะครับวันที่ 13 ถึงที่ 22 นี่ เขาบอกว่าคนที่มาเที่ยวงานเนี่ยมาเช่าชุดไทยนะ เช่าชุดไทย ตรง พิพิธภัณฑ์โบราณสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะครับจะมีห้องเช่าชุดอยู่ทั้งของสุภาพสตรีแล้วก็ของสุภาพบุรุษนะครับราคาไม่แพงไหมก็ผมไปถามแล้วนะฮะเดินเข้ามาในงานเนี่ยเขาบอกว่า 99% นะท่านผู้ชมก็จะแต่งชุดไทยนะครับก็มาถ่ายรูปกัน นะครับอ่านโอ้โหในงานคืนหนึ่งก็บอกว่าเป็นหมื่นคนนะเมื่อกี้ผมถามเจ้าหน้าที่นะฮะที่ประจำอยู่นะครับด้านหน้านะครับผมบอกว่าคืนนึงเป็นหมื่นนะ ก็คนไหนที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็มีการเอ่ยถึงพูดถึงก็ มาเยี่ยมเยือนเยี่ยมชมนะครับมางานประจำปีของจังหวัดลพบุรีได้นะครับโดยการจัดอ่านจากหน่วยงานราชการของจังหวัดลพบุรีนะครับท่านผู้ชมโอเคครับนี่คือบ้านทรงไทยบอกก่อนว่าฝานี่ทางทีมงานไพรัชทรงไทยเนี่ยเขาถนัดโอ้โหที่ขึ้นชื่อเลยนะ ขึ้นชื่อครับฝาเฟียม ฝาประกลนะครับระบุได้เพื่อนๆจะเอาแบบที่เห็นนะฝาประกลนะครับ ได้ทั้งนอกทั้งในหรือจะเอาด้านนอกฝาเฟียมด้านในฝาประกล นะคุยกันได้ออกแบบร่วมกับทางทีมงานได้ซึ่งทาง ไพรัชทรงไทยนี่ก็ตอบโจทย์ในการเขาเรียกว่าตามใจผู้บริโภคแต่คงไว้ความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับวันนี้กิติก็พูดสิ่งที่รู้ที่เห็นนะฮะสิ่งที่กิติอยู่กับทางทีมงานไพรัชทรงไทยมานานเป็น10 ปีแล้วถือว่าได้นะท่านผู้ชม นะเป็น10 ปีเกือบ10 ปีอีกนิดเดียวครบ10 ปีแล้วแต่จริงๆแล้วไพรัชทรงไทยนี่ก็อยู่ในบ้านทรงไทยนี้มานาน นาน คือนานมากๆอ่ะท่านผู้ชม นานจน นะ ผมว่าเกือบ 20-30 ปีแล้วนะก็แค่คือทำมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะฮะ รุ่นคุณพ่อมารุ่นคุณลูกนะฮะ ไปรัฐก็ถือว่ารุ่นลูกนะฮะทางคุณพ่อเขาก็รอบรู้มอบเขาเรียกว่า เอาความรอบรู้ของเกี่ยวกับการทำบ้านทรงไทยนะสมัยโบราณนะครับส่วนพี่ไปรัฐเนี่ยก็จะเอาความเป็นไทยสมัยโบราณนะครับทรงไทยสมัยโบราณเอามาผสมผสานกับปัจจุบันทำให้ทรงไทยสมัยนี้นะฮะที่ทางทีมงานไพรัชทรงไทยสร้างเนี่ย น่าอยู่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับบางคนบอกว่าโอ้ยบ้านทรงไทยแล้วน่ากลัวไม่ใช่อะ เพื่อนๆต้องมาที่โครงการมาดูครับมาดูผลงานนะครับมาดูฝีมือนะฮะถ้าคนไหนมาไม่ได้ก็ดูคลิปวิดีโอที่กิติ นะฮะถ่ายทำลงไป2ช่องหลักนะครับตั้งใน Facebook แล้วก็ในต่อนะฮะตั้งใน YouTube นะฮะก็เข้าไปดูได้นะครับถือว่า ไพรัชทรงไทยเนี่ยผสมผสานการออกแบบบ้านทรงไทยนะฮะสมัยโบราณให้เข้ากับ การทำสมัยใหม่นะครับการเข้าหน้าไม้นี่ คือ ถ้าช่างไม่ได้ช่างที่มีความรู้เกี่ยวกับทรงไทยนี่มองไม่ออกครับท่านผู้ชมนะครับนะเพราะฉะนั้นกิติก็ พูดพอประมาณแล้วกันนะดูการเข้าหน้าไม้ครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือลูกกรงราวจับนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็น ร5นะต้องเท้าความอีกนะ ร5ก็คือสมัยโบราณนะครับท่านผู้ชมก็จะทำแบบนี้ครับนะเป็นการทำ ทรงไทยนะครับส่วนไพรัชทรงไทยก็ ออกมาผสมผสานใช้กับปัจจุบันให้เข้ากับความทันสมัยสมัยใหม่นะครับออกแบบมาแบบ สวยงามนะครับเป็นที่ประทับใจของลูกค้าที่ได้พบเห็นนะครับนี่บันไดก็มีการวนทางด้านซ้ายแต่ว่าตามตำราของเขาก็คือให้ลงเลขคี่นะครับท่านผู้ชมนะฮะลงเลขคี่ก็ไว้ไม่มีเลขคู่นะ ชานพักไม่นับนะ พื้นไม่นับนะนับเฉพาะขั้นบันไดต้องลงเลขคี่นะครับส่วนเสาเนี่ยเขาจะมีการกลึงนะฮะการกลึงนะครับกลึงหัวเสาตามความต้องการของลูกค้า แต่ถ้าโชว์เราก็ดูไปเรื่อยนะฮะดูไปหมดนะฮะตามความต้องการบางคนต้องการคลึงแบบไหนคุยกันได้นอกรอบนะฮะรายละเอียดนี่คุยนอกรอบได้บางอย่างคุยนอกรอบได้นะท่านผู้ชมนะนี่คือลูกกรงนะครับเราจับบันไดลูกกรงตรงระเบียงนะครับ ความกว้างนี่ก็ประมาณเกือบ6นะฮะเกือบ6นะครับลึกก็ประมาณสัก3นะฮะ นี่ท่านผู้ชมส่วน เท้าแขนตรงศาลาในลักษณะของทรงไทยเรือนหมู่นะฮะ ฝั่งด้านซ้ายหนึ่งหลังหนึ่งห้องนะฮะแบ่งอย่างนี้เลยฝาเป็นฝาประกลทั้งนอกและในนะครับฝั่งด้านขวาก็เหมือนกันท่านผู้ชมนะครับฝาประกล ทั้งนอกและในนะครับนะฮะ นะครับก็คล้ายๆกับเฟียมส่วนด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนะที่เห็นนะเป็นประตูหน้าถังนี่ความพิเศษด้านหลังนะฮะอันนั้นคือ9 เมตรเลยนะครับ9 เมตรเลยนะครับส่วนตรงกลางนี่ก็เป็นศาลาขนาดใหญ่นะครับเท้าแขนนี่ยื่นมาไม่ต่ำกว่า1.50 เมตรนะท่านผู้ชมนะครับมีการเข้าหน้าไม้เชิงชายดูเชิงชายก่อนนะครับนะซึ่งทางทีมงานก็เรียกว่า เลี่ยงนะฮะเลี่ยงในการใช้ตะปูนี่มากที่สุดนะครับจะเป็นลูกสลักลูกกระสักอาจจะเรียกยังไงก็ได้เป็นสลักไม้นะท่านผู้ชมพอเข้าใจเนาะเอาเป็นว่าพูดอย่างเดียวเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองภาพไม่ออกแต่อาจจะพอนึกออกเอาแบบนี้ดีกว่าพอนึกออกแต่มองไม่ออกว่าการเข้าหน้าไม้ของไพรัชทรงไทยเป็นยังไงก็ผมอยากแนะนำนะครับ ก็มาเที่ยวมาดูผลงานที่โรงงานได้นะครับไพรัช ก็เรียกให้การบริการอย่างเป็นกันเองนะครับเราบริการทางทีมงานไพรัชทรงไทยบริการตั้งแต่ก่อนการขายและหลังการขายให้ลูกค้าทุกคนที่มาเยี่ยมเยือนนะฮะชื่นชมมาดูผลงานไพรัชทรงไทยนี่ประทับใจมากที่สุดนะครับท่านผู้ชมโอเคนะส่วนใบไม้หรือว่าขยะที่วางบนพื้นนี่คือเขามาจัดโชว์เนี่ยใต้ต้นจามจุรีขนาดใหญ่เนาะอายุ100 กว่าปีหรือเปล่านะผมว่าน่าเกินนะผมว่าเกินนะเอาเป็นว่าเอาพอประมาณแล้วกันนะครับท่านผู้ชมหลังคานะครับมุงด้วยกระเบื้องเกรด A นะฮะกระเบื้องจริงๆแล้วลงสีก็ได้นะเราสามารถเคลือบสีได้รายละเอียดนี่คุยนอกรอบมีปั้นลมขนาดใหญ่นะครับโอเคนะครับนี่คือผลงานของไพรัชทรงไทยที่ กิติพูดพอประมาณเนาะ เพื่อนๆบอกพอประมาณอะไรพูดเสียหมดเปลือกเลยก็มองได้มองเห็นภาพนะครับท่านผู้ชมนี่คือทีมงานกำลังขัดพื้นอยู่เพื่อจะลงเงาลงสีนะฮะ อันนี้เรามาทางทีมงานมาจัดนะครับ หลังนี้นะครับที่เห็นก็คือจะเห็นระแนงเห็นระแนงแต่จริงๆเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะ บางคนบอกว่าทำไม มันไม่เรียบร้อยใช่ไหมไม่ใช่นะท่านผู้ชมคือเรามาจัดแสดงนะครับเราก็ไม่สามารถทำมันเรียบร้อยได้นะครับ บางคนสร้างบ้านทรงไทยต้องการจะโชว์ระแนงนะครับอย่างที่เห็น แต่บางคนบอกไม่อยากเห็นระแนงถ้าไม่อยากเห็นระแนงทางทีมงานก็จะมีฝ้าเพดานตีบนแปรบนจันทันอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะฮะส่วนมากบ้านทรงไทยนี่ก็จะไม่ตี ฝ้าเพดานไว้ใต้จันทันใต้แปรนะไม่ยากนะฮะแต่ถ้าในห้องอย่างเนี้ยได้อยู่นะท่านผู้ชมนี่ก็เรียกว่า ตีภายในห้องก็ปิดได้แต่ถ้าพวกชายคงชายคาศาลงศาลาเนี่ยนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีการโชว์เปลือยให้เห็นแต่ว่าความสวยงามนะครับนี่คือฝาปะกลด้านทั้งในและนอกนะครับหน้าต่างทรงยาวนะครับนี่นะฮะ นี่ฮะหน้าต่างนะครับนี่แบบโบราณเลยครับท่านผู้ชมนะครับนะแต่ความ ทันสมัยก็เอามา ประกอบประยุกต์ใช้กับสมัยใหม่นะครับให้ทำให้บ้านทรงไทยนี้น่าอยู่ขึ้นนะครับ ที่เห็นเนี่ยที่เดินไปเดินมาส่วนมากในคลิปจะเห็นบ่อยก็คือพี่น้องเบิร์ตนะเป็นช่างสีนะช่างสีฝีมือฉกาจเลยคนนี้นะท่านผู้ชมก็ไปได้ก็มอบความไว้วางใจให้ทาง น้องเบิร์ตหรือว่าช่างเบิร์ตนะครับในการลงสีนะฮะก็จะลงสีเนื้อไม้นะท่านผู้ชม จะไม่มีการย้อมสีนะท่านผู้ชมจะเอาสีมาย้อมนี่ไม่เอาเพราะอะไรครับที่ลงสีเนื้อไม้ เพราะต้องการให้เห็นลายไม้นะครับอันนี้ห้องหนึ่งครับหลังนี้ใหญ่นะครับอันนี้ก็ประมาณ3 คูณ 9ครับคูณเอาเองนะ9 3 27นะฮะท่านผู้ชมประมาณนั้น นะครับโชว์เสาภายในผมไม่เข้าข้างในเพราะน้องก็ทำงานอยู่ฝา ขอโทษนะ ประตูทางเข้านะฮะผมเรียกฝาพูดผิดนิดนึงนะครับประตูทางเข้าเป็นประตูสมัยโบราณก็เรียกว่าหน้าถังประตูหน้าถังแต่พูดแบบตามศัพท์ทรงไทยเลยนะฮะก็เรียกว่าประตูพับได้ประตูเฟี้ยมนะครับก็อย่าง หลังนี้กว้าง9ก็ทำเป็น3ช่องนะครับช่องละ3พับไปซ้ายแล้วไปขวาก็1ช่องนะครับนะฮะนี่ลักษณะการทำ ส่วนด้าน ของวงกบบานประตูนะครับที่เห็นก็คือมีการแกะสลักลวดลายเป็นเกลียเกลือนะเกลียเครือแล้วกันนะครับ การแกะลวดลายแบบนี้มันมีเยอะนะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกโอเคครับเอาพอประมาณแล้วกันนะครับนะเวลาก็ 13-14 นาทีแล้วนะครับก็เดินสรุปแล้วกันนะฮะ เสียงอาจจะดังนิดนึงก็อย่าว่ากิติเนาะนะฮะบ้านน็อคดาวน์ Channel นะครับอย่าลืมนะครับคนไหนคิดจะ สร้างบ้านทรงไทยอันนี้นอกเรื่องแล้วนะท้ายคลิปนี้ขอสรุปแบบว่า เพื่อนๆที่มาเที่ยวงานนะครับสนใจนะครับก็ อยากจะรู้นะฮะว่าที่จัดโชว์เนี่ยใครเป็นคนผลิตนะฮะ ก็บอกให้รู้ว่า ไพรัชทรงไทยป่าโมกอ่างทองนะฮะแล้วก็ อยู่ตำแหน่งที่ไพรัชอยู่ก็อำเภอป่าโมกนี้ใกล้ๆเคียงอยู่ใกล้ๆกับสภ.ป่าโมกนะครับเพื่อนๆมาได้มาเยี่ยมชมโรงงานได้มาดูผลงานได้แต่ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกดูไม่ได้ถ้าดูไม่ได้ก็ดูในโลกโซเชียลแล้วกันมีทั้ง3ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้านเขียวแล้วก็ต่อนะครับส่วนที่กิติลงไว้ส่วนมากจะเป็นบ้านแดงเนี่ยลูกค้านี่จะเยอะมากนะครับโอเคนะครับนี่คือ ทรงไทยเรือนหมู่หน้ากว้าง 18.5 ลึก 14 นะครับ อันนี้อีกนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมเพื่อนๆสนใจบ้านหลังนี้นะครับ สั่งจองเลยครับหรือจะเอาหลังนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่า โทรมานะครับเกิดมีคน จองตัดหน้าหรือเอาหลังนี้ไปแล้วเดี๋ยวทำขึ้นมาใหม่ได้นะครับเรามี พี่ไพรัชทรงไทยนี่ก็มีทีมงานนะครับในการสร้างบ้านทรงไทยนี้เยอะมากนะครับรับรองว่า ช่างแต่ละคนเนี่ยคัดสรรช่างที่มีคุณภาพนะฮะเพื่อนๆสบายใจได้ทำแบบนี้ขึ้นมาอีกหลัง ได้นะครับหรือว่าขึ้นมาแล้วอาจจะดัดแปลงบ้างบางส่วนได้รับรองว่าใช้เวลาแค่ไม่นานครับเพื่อนๆรอไม่นาน ทำไว ฝีมือดีช่างดีคุณภาพดี ทางทีมงานไพรัชทรงไทยบริการตั้งแต่ก่อนการขายและหลังการขายให้ความ เขาเรียกให้ความรู้เกี่ยวกับทรงไทยนะครับส่วนเพื่อนๆจะประยุกต์ใช้กับความรู้สึกความต้องการของลูกค้าคือของเพื่อนๆเองก็ไม่เป็นไรคุยได้นะคุยได้ผสมผสานเข้ากันได้นะครับโอเคครับบ้านทรงไทยหลังนี้นะครับหน้ากว้าง 18.5 ลึก 14 นะครับ พื้นที่บ้านรวมแล้วประมาณ 18384 ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม8ตารางเมตรเนาะนะครับ ก็เป็นทรงไทยอีกหลังหนึ่งถือว่าสวยมากๆนะครับคนไหนจะซื้อบ้านทรงไทยก็อย่าลืม เรียกหาเลยโทรหาเลย ไพรัชทรงไทยป่าโมกอ่างทองจำไม่ขึ้นใจเลยว่าไพรัชทรงไทย บ้านเสดนวลโอเคนะ ส่วนมากถ้าบ้านเสดนวลเพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นใช่ไหมจำไม่ขึ้นใจเลยไพรัชทรงไทยป่าโมกอ่างทองไม่มีเจ้าไหนที่ชื่อแบบนี้ไม่ซ้ำใครฝีมือโอ้โหหาตัวจับยากกิติบ้านน็อคดาวน์ Channel รับประกันคุณภาพว่าเพื่อนๆซื้อบ้านของไพรัชทรงไทยและไม่มีวันผิดหวังประทับใจแน่นอนนะครับดูผลงานทุกจังหวัดได้วันนี้กิติไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางนะครับก็กิติก็โอ้โหเดินทางมาเป็น10 ปีแล้วท่านผู้ชมเริ่มล้าเลยครับแต่ยังอึดอยู่เพื่อทุกคนเพื่อ FC นะครับที่ติดตามกิติอยู่อย่าลืมนะ ซื้อบ้านทรงไทยที่มีคุณภาพ รับผิดชอบต่อผู้บริโภคตั้งแต่ก่อนการขายและหลังการขาย ส่งไปทั่วประเทศ ฟรีนี่ คุยกันได้กับไพรัชทรงไทยรับรองว่าไม่ผิดหวังคลิปอาจจะยาวขอประทานโทษจริงๆเพราะรายละเอียดมันเยอะโอเคนะครับอ่ะอีกนิดนึงขอต่ออีกนิดนึงอย่าลืมนะครับวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 23 22 กุมภาพันธ์ 2569 มาเที่ยวงานนะครับเป็นงาน แผ่นดิน งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 38 นะครับจัดที่จังหวัด ลพบุรีนะครับ มีชุดไทยอยู่หน้านะครับอยู่ด้านหน้านะครับมีหลายร้านให้เช่าแต่งชุดไทยทั้ง สุภาพสตรีและ สุภาพบุรุษนะครับราคาถูกมากเดินเข้ามาเที่ยวงานได้บรรยากาศวันนี้กิติไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ